สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
รถกระบะสี่ประตูนะคะ พร้อมขับพร้อมใช้ค่ะหล่อๆเลยนะคะคันนี้ แต่งมาด้วยนะคะ d-max ปี ศูนย์หก ตัวสูงหล่อๆค่ะ ราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ไปตามสภาพนี้เลยนะคะทุกท่าน รถมีเล่มมีเอกสารครบนะคะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ไล่ข้างตึงๆ ขับมันๆ แอร์เย็นทรงสวยพร้อมซิ่งพร้อมวิ่งได้สบายค่ะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ อัตราการเร่งดีค่ะ วิ่งทางใกล้ทางไกลเดินทางกันไปได้ค่ะ ห้องโดยสารก็กว้างขวาง เป็นรถสี่ประตูกระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ ราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้เงินสดค่ะ พิกัดดูรถได้ในอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม สนใจเน้นโทรนะคะ โทรคุยสอบถามหรือว่าอัปเดตสถานะนัดดูรถนะคะ โทรคุยกับผู้ขายโดยตรงค่ะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิป แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมช่องทางการติดต่อไว้ให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อได้สะดวกในการติดต่อเจรจากัน สำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ